สวัสดีครับ kaki ครับ วันนี้มาสาธิตวิธีการกางตัวถังจักรยานพับสามตอน ตัวนี้ออกนะครับ วิธีการแรกก็คือ อันที่หนึ่งให้ดึงท่อหลักอานขึ้นนะครับ ให้อยู่ในระดับที่พอประมาณนะครับ แล้วดึงเอาหลักคอแฮนด์ขึ้นนะครับ โดยการผลักมันออกไปด้านข้างแล้วยกขึ้น แล้วประกับหมุนล็อกกลับเข้าที่ให้แน่นนะครับ จากนั้นก็วิธีการผมจะใช้ผลักเบาะไปด้านหลังและดึงแฮนด์มาด้านหลังนะครับ มันตะขอมันก็จะหลุดออกจากท่อนะท่อท่อตะเกียบหลัง เพราะว่าตรงตะขอตรงเนี้ยมันจะเกี่ยวอยู่ที่หางของเฟรมนะครับ ตรงนี้เดิมทีมันจะเกี่ยวอยู่ เราเพียงแค่ยกมันขึ้นแล้วก็หักมันออกไป บิดข้อมือสังเกตดูว่าชิ้นงานสีส้มชิ้นเดียวที่หัน ตัวอื่นจะไม่หันนะครับ กางมันออกไป แล้วปลดตัวประกับบานพับ ล็อกกลับเข้าที่ให้แน่นเพื่อใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ในการที่จะใช้งานได้แล้ว นี่คือการจอดของตัวจักรยานทรงนี้นะครับ จะทับจะไปม้วนหางลักษณะนี้ ต่อมาก็คือเราเพียงแค่ยกท้ายตัวรถขึ้น แล้วใช้เท้าช่วยดันตัวล้อหลังออกไป ตรงใต้ลูกยางตรงนี้จะมีตัวร่องอยู่ ตรงนี้จะมีตะกระเดื่องตะขอเกี่ยวนะครับ แค่ใส่ลงไปแค่นี้มันก็จะล็อกแล้วครับ เท่านี้ครับ พร้อมใช้งานแล้วครับ kaki ครับผม